สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เรามาดูหอย เชอรี่นะ ที่กำลังผสมพันธุ์กันนะคะ โดยตัวผู้จะอยู่ ด้านขวามือนะคะ ขวามือนี้นะด้านขวามือ นะ ตรงที่หัวแตกๆนี่ค่ะคือตัวผู้นะคะเนี่ยหัวแตกๆเนี่ย นะ ฝาเขาจะงุ้มลงเล็กน้อยปลายฝานะคะส่วนตัวเมียก็จะเป็นแอ่งนะคะเป็นแอ่ง นะเป็นแอ่งเป็นหลุมนะที่ฝาเขานะคะตอนนี้เขากำลังจะแยกออกจากกันนะคะ ตอนที่ผสมเนี่ยตัวผู้เขาจะ เอากล้ามเนื้อคือเอาตีนเขานะคะ เข้าไป ไปจับที่ฝาของตัวเมียนะคะ เนี่ยตอนนี้เขากำลังจะแยกออกจากกันนะคะดู เขากำลังจะแยกออกจากกัน เห็นไหมคะ ดูนะคะดูนะคะ กำลังจะแยกออกจากกันค่ะ ตัวเมียจะอยู่ด้านซ้ายนะคะตัวผู้จะอยู่ด้านขวา ตอนนี้เขากำลังจะแยกตัวออกจากกันนะคะ ตัวเมียคลายตัวออกมานะคะตัวเมียคลายตัวออกมาแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงที่เขาคลายตัวนะคะพอเราจับเขามาถ่ายรูป ตัวเมียก็จะยื่นนะ ส่วนของฝา ออกมาจากลำตัวนะคะ ส่วนตัวผู้ ยังเกาะแน่นอยู่นะคะยังเกาะแน่น อยู่กับตัวเมียเห็นไหม ตีนของตัวผู้เนี่ยนะคะเขาจะ ยึดที่ฝาโทษที่ลำตัว ที่เปลือกของตัวเมียนะคะ เขากำลังหมุนตัวแล้วนะคะ กำลังหมุนตัวแล้ว เห็นไหมฮะ เนี่ยใครไม่เคยเห็นหอยเชอรี่ ผสมพันธุ์กันนะคะก็ดูนะคะ อันนี้ตัวผู้นะคะด้านบนเป็นตัวผู้ฝาเขาจะงุ้ม ปลายฝานะคะ เขาจะงุ้มลงเล็กน้อย แล้วก็ จะเป็นสีฝาเขาจะเป็นสีดำนะคะหอยเชอรี่เนี่ยฝาเขาจะเป็นสีดำ ตอนนี้ตัวผู้นะคะตัวผู้ เขากำลังขยับนะ ไม่ทราบจะขยับทำอะไรกำลังจะคลายตัวไหม หน้ากำลัง จะออกจากกันนะคะ เพราะเขาอยู่บนแห้งนานแล้วค่ะ นี่ฮะเขากำลังจะคลายตัวออกจากกัน ฝาของหอยเชอรี่เนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะคะ สีออกดำๆนะหรือน้ำตาลเข้ม เขากำลังเดินไปละไม่ทราบจะไปไหนกันนะ หรือจะถอนตัวออกจากกันนะคะ ตัวเมียจะเป็นตัวพาเดินนะคะเนี่ยตัวเมียจะเป็นตัวพาเดินนะคะ นี่ตัวเมียจะพาไปตัวผู้อยู่ข้างบนนะคะนะตัวผู้ฝาอยู่ข้างบนนะคะ ตัวผู้ฝาอยู่ข้างบน เนี่ยตัวผู้เนี่ยนะอยู่ด้านบนนะคะเห็นไหมฝาเขาจะเป็นคลื่น เห็นไหมฮะ ฝาจะเป็นคลื่นแล้วก็ดูโค้งอ่ะปลายเขาจะโค้ง นูนเล็กน้อยนะคะ ตัวเมียอยู่ด้านล่างนะคะตัวเมียอยู่ด้านล่าง เขากำลังใช้เท้าเขาเดินพาตัวผู้ไปนะคะ เนี่ย เราจะไปด้วยกันใช่ไหมคะนี่ตัวเมีย เนี่ยตัวเมียพาตัวผู้เดินนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้ตัวเมียพาไปนะคะเนี่ย เก่งมากเก่งมาก ฝาของตัวผู้จะอยู่ด้านบนนะคะ เนี่ย ลักษณะตัวผู้นะคะฝาเขาจะ โค้งปลายเนี่ยจะโค้งงุ้มลงสักหน่อยนะคะ ส่วนตัวเมียอยู่ด้านล่างตอนนี้เขากำลังใช้เท้าเขาเดินนะคะเท้าเขาเดิน นะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ ดูสิเขาจะมีวิธีการทำยังไงที่เขาจะไม่ตกหรือเขาจะตกก็ไม่ทราบนะคะ ตกก็ตกลงสระน้ำนะคะ โอ้ตกลงไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้ตัวเมียเขาพาเดินค่ะก็ตกไปในน้ำแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเขา อาศัยอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเหมือนฝัน channel ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ